ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมองประโอนกุ๊กกุ๊กเนียด้วยบัตรก็เดี๋ยวนี้พี่จะพาไปขายขวดกันนะครับผมก็เรียกง่ายๆว่าเก็บขยะไปขายนะครับผมก็ เนี่ยนะครับมันจะเป็นขวดนะขวดปกตินะครับผมก็จะเป็นขวดพลาสติกแบบเอาไว้กินน้ำอะไรทั่วไปเลยนะครับผม ก็นี่นะครับผมเป็นขวดปกตินะแล้วก็จะตัดไอ้ตรงพลาสติกออกนะครับผมพอตัดพลาสติกออกใช่ไหมแล้วก็ดึงฝาออกนะครับผมแล้วเราก็บีบนะครับผมบีบให้มัน เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาคืนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยมันจะได้สักกี่บาทไม่ใช่แค่ขวดเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้ของผมก็ประมาณ น่าจะสองถังประมาณ 2-3 ถังนะครับผมไปดูกันไป เดี๋ยวไปดูกันส่วนลำดับต่อไปนะผมก็จะเป็นกระป๋องเบียร์นะผมแล้วก็ขายได้เหมือนกันนะไม่ต้องบีบอันนี้ก็ลีโอหรือสิงก็ขายได้เหมือนกันนะครับผมก็ อันนี้เนี่ยเก็บให้ได้ประมาณ12ขวดแล้วก็ใส่ลังนะครับผมถ้าสมมติว่าเราใส่ลังเราก็จะได้เงินเพิ่มนะครับผมโอเคและในส่วนต่อไปพี่ก็จะเอาพวกขยะเอามาลงในถังดำนะ เอามาลงในถุงดำนะครับผมทุกคนโอเคไป ครับหลังจากที่เราไปขายมานะครับผม3ถุงมาครับแล้วก็เราแกะนะก็ได้ประมาณ40ไม่ใช่สิ ก็เราได้ประมาณ37บาทนะครับผมแล้วเขาก็แถมมาให้อีก3บาทก็รวมเป็น40นะครับผมโอเค นะครับผมก็อยากจะบอกว่าอาชีพทุกอาชีพก็มีเกียรติเหมือนกันนะครับผมอย่าไปดูถูกอาชีพอื่นนะครับผมเพราะว่าแบบ เงินเล็กน้อยอาจจะทำให้แบบว่า มื้อนั้นเขามีอะไรกินก็ได้นะครับผมอย่างนั้นก็อย่าไปดูถูกอาชีพของคนอื่นนะครับผมโอเคถ้าสมมติว่าเขาทำแล้วเขามีความสุขหรือยังไง หรือว่ามันทำแล้วมันเลี้ยงปากท้องเขาได้ก็อย่าไปยุ่งกับเขานะครับผมก็ปล่อยเขาไปให้เขาได้ทำสิ่งที่เขาเลือกนะครับผมโอเคเจอกันครับผมบาย